หากคุณคือผู้หลงใหลในรสชาติของกาแฟ สนใจในศาสตร์และศิลป์ของการชงกาแฟ หลักสูตรนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ยกระดับคุณสู่มืออาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์การพิชาดุลยลาค่ะ และ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ลวิวรรณ พวงศร อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาการโรงแรม คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ มาพบกับอาจารย์ทั้งสองท่านในหลักสูตร มาตรฐานบาริสต้าสู่มืออาชีพนะคะ ค่ะ
ค่ะ หลักสูตรนี้เราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็คือจะมีในส่วนของการคัดเลือกสายพันธุ์ของกาแฟนะคะการเตรียมเปิดบาร์ค่ะ
ค่ะ
ระหว่างเปิดหรือให้บริการลูกค้านะคะ และก็ในส่วนของปิดบาร์หรือปิดให้บริการลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนที่อาจารย์หนุ่ยบอกไปนะคะ หลักสูตรเรามีความน่าสนใจค่ะ เราจะสอนตั้งแต่ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกาแฟนะคะ ในเรื่องของการคัดเลือกสายพันธุ์กาแฟค่ะ วิธีการนะคะในการแยกกาแฟ ระดับการคั่วของกาแฟ ซึ่งมันมีอยู่หลายระดับใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะในส่วนของระดับการคั่วแล้วก็คือบาริสต้าเองก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับในส่วนของคุณสมบัติของกาแฟด้วยนะคะเทคนิคการเพิ่มอุณหภูมิด้วยไอน้ำก็คือการตีโฟมนมให้เป็นลาเต้อาร์ตนะคะอาจารย์กุ้ง
ค่ะ ค่ะ
และก็ในส่วนของการเลือกซื้อและการเก็บรักษาอุปกรณ์สำหรับการทำกาแฟค่ะ
ค่ะ
รวมถึงการชงกาแฟทั้งเมนูร้อนและเย็นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
การดูแลทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์และเครื่องมือนะคะที่ใช้ในการให้บริการเครื่องดื่มค่ะ
อาจารย์คะหลักสูตรนี้เหมาะกับใครบ้างคะ
ค่ะหลักสูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกคนเลยค่ะที่มีความสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาบุคคลทั่วไปหรือบุคคลที่อยากนำความรู้ไปประกอบอาชีพนะคะหรือว่าหากคุณมีความรักในกาแฟอยู่แล้วคุณสามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมกับหลักสูตรนี้ได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ เรียกว่าเราจะได้เรียนรู้กันตั้งแต่ต้นกาแฟจนถึงคนดื่มกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ หากคุณพร้อมแล้วนะคะ ก็เข้าสู่บทเรียนของเราได้เลยค่ะ